สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวข่าววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากแลด้วยนะที่@ตูน33นั่นเองวันนี้เป็นราวของ Hey Jude จู๊ด เบลลิงแฮมล่าสุดเปิดตัวเรียบร้อยกับเรอัลมาดริดผ่านทางโซเชียลมีเดีย account อย่างเป็นทางการของสโมสรมาดริดนั่นเองอาจารย์ในทุกแพลตฟอร์มเลยนะก็เซ็นสัญญากันเรียบร้อย 6 ปีเต็มๆ ด้วยค่าตัว 103 ล้านยูโรนะแล้วก็มีออปชั่นต่างๆ นานาเนี่ยนะหลงจ้งเบ็ดเสร็จจะไปจบได้ที่ 134 ล้านยูโรทำให้จู๊ด เบลลิงแฮมกลายเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาลของประวัติศาสตร์สโมสรเรอัลมาดริดไปเป็นที่เรียบร้อยนะโดยเจ้าตัวก็โพสต์ข้อความนะอำลาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เรียบร้อยนะเขาบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ดอร์ทมุนด์นะแฟนฟุตบอลทุกคนน่ารักมากตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเป็นเกียรติเหลือเกินที่ได้สวมเสื้อเหลืองของดอร์ทมุนด์ประจำเลยไม่ว่าจะใน moment ที่เล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่ก็ตามนะแม้ว่าผมเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอยการลงเล่นกับเรอัลมาดริดก็แล้วก็ตามนะแต่ผมเนี่ยยังคงเป็นดอร์ทมุนด์ตลอดเวลาเป็นดอร์ทมุนด์มาแล้วครั้งหนึ่งก็จะเป็นดอร์ทมุนด์ตลอดไปขอให้โชคดีนะทุกคนที่ดอร์ทมุนด์นั่นคือบทอำลาของจู๊ด เบลลิงแฮมนะซึ่งฤดูกาลล่าสุดนี้ก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้นะสำหรับจู๊ดนะลงเล่นไปทั้งหมดเนี่ยนะ 42 นัดนะยิงได้ 14 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ก็พาดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์เดเบโพคาลแต่ว่ามาพลาดแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันในนัดสุดท้ายที่แหมพลาดเสียแชมป์ไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะก็ขอให้โชคดีในเส้นทางใหม่สำหรับจู๊ด เบลลิงแฮม 6 ปี 103 ล้านยูโรกับเรอัลมาดริดจบเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยนั่นเองนะเอาแฟนๆคิดเห็นยังไงกับดีลนี้จะ work หรือไม่ work ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะจู๊ด เบลลิงแฮมกับเรอัลมาดริดและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรา toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากแลด้วยที่@ตูน33นั่นเองนะพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ